สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Volley Crazy วันนี้นะคะรายการ Volley Crazy ก็จะมาพูดถึงความรู้สึกของกัปตันทีมญี่ปุ่นให้ฟังนะคะ นั่นก็คือซารินะ โคกะนั่นเองค่ะ หลังจากจบแมตช์การแข่งขันนะคะที่ประเทศไทยสัปดาห์ที่สาม ในแมตช์ที่ญี่ปุ่นเจอกับทีมชาติไทยนะคะซารินะ โคกะเขาก็ออกมาเผยกับ FiVB ค่ะ ถึงความรู้สึกที่ได้ลงแข่งที่ประเทศไทยว่าเป็นยังไงบ้าง เธอบอกว่ากองเชียร์ชาวไทยเสียงดังมากๆ พวกเรารับรู้ได้ถึงพลังแห่งกองเชียร์ของชาวไทย เวลาที่ญี่ปุ่นเนี่ยไม่ได้ลงเล่นกับทีมชาติไทยเนี่ย กองเชียร์ชาวไทยก็จะเชียร์ทีมญี่ปุ่น มันทำให้เธอรู้สึกดีมากๆ และก็ทำให้รู้สึกสนุกไปกับการเล่นวอลเลย์บอลที่ประเทศไทยค่ะ แล้วเธอก็ยังบอกกับ FiVB อีกนะคะว่า เวลาที่มาเล่นวอลเลย์บอลที่ประเทศไทยเนี่ย เธอเหมือนกับเล่นอยู่ที่ญี่ปุ่นที่บ้านเกิดของเธอเลย เพราะว่ามีแฟนๆวอลเลย์บอลหลายคนส่งเสียงเชียร์ให้กับทีมญี่ปุ่น เธอรู้สึกขอบคุณแล้วก็ดีใจมากๆ ที่ได้มาเล่นที่ประเทศไทยอีกครั้ง นี่ก็เป็นคำสัมภาษณ์ของซารินะ โคกะนะคะ หัวหน้าทีมญี่ปุ่นค่ะ และตัวบอลเร็วของทางทีมชาติญี่ปุ่นอีกคนหนึ่งนะคะ ไอริมิยาเบะ ก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับ FiVB ว่า สนามที่ประเทศไทยเนี่ยยอดเยี่ยมมากๆเลย เธอรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ใจเต้นแรงมากๆ ที่กองเชียร์ชาวไทยเนี่ยส่งเสียงเชียร์ดังมากๆให้กับทีมชาติไทย แน่นอนว่าเสียงเชียร์เนี่ยมันจะส่งพลังบวกให้กับทีมชาติไทย ทำให้ทีมไทยเนี่ยมีกำลังใจในการเล่นอย่างมากเลย และแน่นอนว่าเสียงเชียร์ดังขนาดนี้มันไม่ได้ส่งผลต่อทีมของเธอเลย แต่มันก็ทำให้เธอเล่นอย่างมีความสุขแล้วก็รู้สึกสนุกมากขึ้นค่ะ โห ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าพลังแห่งกองเชียร์ชาวไทยของเราเนี่ยมีผลต่อนักกีฬาต่างประเทศมากๆเลยนะคะ คือเขาก็ออกมาชื่นชมนะคะกองเชียร์ชาวไทยเนี่ยว่าแมตช์ที่เขาไม่ได้ลงแข่งกับชาวไทยเนี่ยไม่ได้ลงแข่งกับทีมชาติไทยเนี่ยกองเชียร์ก็เชียร์เขานะคะ ก็เลยทำให้เขาแบบรู้สึกสนุกแล้วก็มีความสุขในการเล่นมากๆเลยนะคะ นี่ก็เป็นเสน่ห์ของกองเชียร์ทีมชาติไทยของเรานั่นเองค่ะ เรียกได้ว่ากองเชียร์ชาวไทยเนี่ยสร้างความประทับใจให้กับ FiVB แล้วก็นักกีฬาต่างชาติทุกทีมเลยนะคะที่ได้มาแข่งที่ประเทศไทย จะสังเกตได้เลยว่านักกีฬาต่างชาติทุกทีมเนี่ยต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าชอบสนามที่ไทยมากๆเลย ก็หวังว่า FiVB จะมองเห็นตรงนี้นะคะ แล้วก็มาจัดสนามที่ไทยอีกหลายๆครั้งนะคะสำหรับการแข่งขัน วี เอ็น แอล นะคะ คนไทยเราจะได้เข้าไปดูการแข่งขัน วี เอ็น แอล ทุกๆปีเลย และ FiVB เองก็จะได้เป็นกระแสไปทั่วโลกแบบครั้งนี้ไงคะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะมีความคิดเห็นกันว่ายังไงบ้างสำหรับกองเชียร์ชาวไทยที่เป็นความประทับใจให้กับนักกีฬาต่างชาติ อย่างนักกีฬาญี่ปุ่นทีมชาติญี่ปุ่นชุดนี้นะคะ ยังไงก็แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะคะ เกี่ยวกับกองเชียร์ของเรานะคะว่ากองเชียร์เราดีไม่ดียังไง แสดงความคิดเห็นเข้ามาได้นะคะ แต่ต้องแสดงความคิดเห็นกันอย่างสุภาพนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะโดน YouTube บล็อกได้นะ และสำหรับวันนี้นะคะ ก่อนที่จะจบคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง YouTube ของ ChanisCHANNEL ด้วยนะคะ เรากลับมาพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีค่ะ